อ้าวเราไปดูพระปางลีลากันต่อนะคะ ว่าแต่ไม่แต่ เดี๋ยวเจอกัน นะคะ ของแต่กันต่ำสิบล้านนะคะ เย้ ไม่ปลูนะคะอิวอิว อิวอิวเอ เอมีน้ำเยิ้มเลยเห็นไหมคะ เนี่ย มีน้ำของต้นกล้วย เนี่ยเอ เอเอ นะคะ เนี่ยถือว่าของแท้นะคะ อืมสามองค์นี้ถือว่าโอเคนะคะ ใครเอาไปแฝงก็รับรองแคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการ ถ้าจะให้ดีเอาไปให้พระเกจิอาจารย์ท่าน อธิษฐานจิตให้อีกครั้งหนึ่งจะ วิเศษมากๆเลยค่ะสาธุสาธุสาธุ สาธุ อ่า แค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปยาวเกินไป ดาวน์โหลดลง TikTok ไม่ได้ สวัสดีทุกคนที่ติดตามนะคะเดี๋ยววันต่อไปปินจะเอา องค์อื่นมาทดลองรีวิวอีกนะคะสวัสดีค่ะ